หลังนี้หมานนะครับผมพี่น้อง โอ้ กับใส่งามๆ นะครับผม โอ้ โอ้ย หลุดซ้ำครับพ่อแม่พี่น้อง เสียดาย หลุดซ้ำ เปิด โตกำลังงามๆ ครับ หลุดอะไร เสียดาย เสียดาย โอ้ ไปอาลาดเลยเบิ้ล เอาครับ นี่ครับ เสียบเหยื่อใส่ไม้ก่อนครับผม เดี๋ยวบ่าวอัดสิถ่ายเป็นช่วงๆ ไว้เนาะครับเนาะ ช่วงเดี๋ยวมันถึงนะ ก็สิถ่ายให้เบิ่งนะครับ มาแล้วครับผม แต้มแรกแหกหมานครับผม กำลังใส่งามๆ ครับ ใส่งามๆ ครับผม ปลาค่อน้อยครับผม บ่น้อยไปกับพวกงามๆ นี่แหละครับ กินเหยื่อเขียดครับผม ตอนนี้ก็อยู่ประมาณทุ่มหนึ่งครับ เดี๋ยวบ่าวอัดขอปลดก่อนนะครับผม ลุ้นนำกันต่อไปเลยครับ แต้มที่สองมาแล้วครับ เอา มาแล้วครับผม แต้มที่สอง ซ้ำก็ตัวแรกแล้วครับนี่ รุ่นไข่ไก่เขาเลยนะครับผม ผมงามนะครับ กินเหยื่อเขียดครับ <laughs> คนก็ลิ้นไม่เลยครับผม อ่ะ ขอปลดก่อนอีกนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งครับ ใส่ไปเสียบเหยื่อไปเมื่อหันนี่ครับ ย่างกลับมาคืนครับ กินแล้วครับผม อันนี้เป็นเหยื่อลูกอึ่งน้อยนะครับนี่ <laughs> เสียบเมื่อหันนี่ครับ กลับมาแล้วว่ามากินเสยครับ โอ้ มันมันมันครับ เหยื่อเขียดเหยื่ออึ่งน้อยนี่ได้การอยู่แล้วครับผม คาปากเลยครับผม อึ่งบ่ทันตายเด้อครับนี่ ถืกเบ็ดก่อน โอเคครับผม ขอปลดกันนะครับ มาอีกแล้วครับผม ใส่เดียวกันหมดครับผม กำลังงามๆ เลยครับ ไปครับ ปลดก่อนครับ โอ้ กล้องบ่โฟกัสเลย โอเคครับ ปลดก่อนครับแป๊บนึง ครับผม รอบแรกครับ ก็ได้อยู่ประมาณครับ 10 กว่าตัวครับผม ปลาค่อ 10 กว่าตัวครับ 10 กว่าตัว ตัวบ่ใหญ่นะครับ ส่ำโป้มือโป้ตีนนะครับผม ประมาณครับ ประมาณโลหนึ่งครับ เหยื่อเขียด ได้ตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับ แต่มื้ออื่นเช้าจะมาลุ้นนำกันต่อครับ มื้ออื่นเช้าจะมายามนำกันครับ โอเคครับผม ครับ สวัสดียามเช้าครับพ่อแม่พี่น้อง หลังจากเมื่อคืนฝนตกมาหมดคืนครับผม บรรยากาศยามเช้าครับ ครึ้มครับ พายุเข้า ฝนตกมาหมดคืน มาลุ้นกันว่ายามเช้าเฮาสิหมานบ่ครับผม มันก็สิสั่นๆ นี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอโทษขออภัยครับ มาลุ้นกันว่าเหยื่อเขียดมันสิทำงานบ่ครับ โอ้ หลังแรก เขียดอยู่คือเก่าอยู่ครับผม บรรยากาศยามเช้าครับ เบ้ย ครับ หลังนี้ครับ ก็ถืกครับ ฝนก็ลิ่นๆ อยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง ฝนลิ่น มันตกก็เป็นอาทิตย์แล้วครับ น้ำกำลังขึ้นมาท่วมครับ หลังนี้ก็เหยื่ออยู่คือเก่าอยู่ครับ อู้ หลังนี้มีดึงครับ หลังนี้มีดึง มาลุ้นกันว่าจะอยู่บ่ครับ เกี่ยวกอหญ้าอยู่นี่ครับ เดี๋ยวขอเบิ่งกันนะครับว่ามันจะอยู่บ่อยู่ครับนี่ เพราะมันเกี่ยวกอหญ้าอยู่ครับ เดี๋ยวบ่าวอัดขอออกก่อนแป๊บหนึ่งครับ ถืกงูครับพ่อแม่พี่น้อง งูอีหยังครับนี่ ผู้ใดฮู้คอมเมนต์มาได้เด้อครับนี่ มันงูอีหยังครับ กินเขียดครับ โอ้ ตัวแรกแหกบ่ค่อยหมานปานใดครับ ถืกงูก่อนละครับผม ไปครับ ตามต่อกันไปเรื่อยครับ ลุ้นกันไปเรื่อย ลุ้นไปนำกันนี่แหละครับ ทางนี้ที โอ้ เหยื่อหล่อนครับ ทางนี้ก็บ่ถืกครับ นี่ก็เหยื่ออยู่คือเก่าอยู่ ลุ้นไปเรื่อยครับ ยามเช้าสิบ่ถืกพอโตเลยบ่นี่ ยามเช้า อันนี้เขียดอยู่คือเก่าอยู่ ไม่มีปลาบ่ โอ้ มาแล้วครับผม แต้มแรกครับ ปลาค่อน้อย อันนี้ครับผม นี่ครับ หลังตรงข้ามมันก็ถืกอีกแล้วครับนี่ โอ้ ตัวนี้ตายครับ ตาย เอา เดี๋ยวกลับมาจะมาปลดกับยามไปก่อนครับ หลังนั้นก็บ่ถืก ตรงนี้มีดึง ปลาดึงมันงูดึงครับ โอ้ ปลาดึงครับแต่ว่าบ่อยู่ ตัวนี้เขียดอยู่ทั้งต้นเขาครับ ถือปลาสวบ บ่อยู่ อ้าวครับลังนี่ ปลาค่อน้อยครับ ตัวที่สามมาแล้วครับ ตัวที่สาม โอ้ตัวที่สี่มาแล้วครับผม แบบนี้ นี่ครับตัวที่สี่ ปลาตัวบ่ค่อยใหญ่ครับ ใส่กำลัง ไปตากแดดนี่แหละครับผม ปลาคอ ปลาไม้ครับ ปลาเก่าๆบ่ค่อยมีครับปีนี้ ฝนมันมาหลาครับ ตัวบ่ค่อยใหญ่ อันนี้ก็บ่มีครับ บ่ถือ หลังนี้ก็บ่ถือครับ เขียดอยู่คือเก่าอยู่ นี่ครับลักษณะการเสียบเหยื่อของบาดกับประมาณนี้แหละครับผม เกาะข้างครับ ครับปล่อยมันดิ่งนี่ครับปลาคอมาเห็นนี่ครับโบ้ยครับเรียบร้อยครับ เตาอุ่มเลยแหละครับผม หลังนี้ครับถือบน คือห้อยดึงๆครับ โอ้ หลุดครับผมเกี่ยวก็เขาครับนี่ บ่อยู่ครับ ฟังรอบแรกก็มายามอยู่ครับรอบทุ่มหนึ่งสองทุ่ม ในไปจักโลนะครับ ฟังอยู่คือเก่า แต่ปลาตัวบ่ค่อยใหญ่ครับ มีแต่ปลาใหม่ ได้ไปประมาณ7-8ตัวครับ อ้าวหลังนี้ก็ถูกครับผม ตายครับ ตายยังถือเตะ ช่วงหัวค่ำ ทางอย่าเขียดตายครับห้อยปลากัดขา ครับพยายามต่อกันเลยครับผม ว้าว มาอีกแล้วครับหนึ่งแต้ม ปลาข้อหน่อยก็เอาครับปลา ผมมือปตีนเท่านี้แหละครับผม กินหดเจ็ดอีโมตัวสำ เขียนนี่ มันบ่ถือครับ ไปใส่เป็นปลา ครับ เขียดกระดิ่งเดียวอยู่ครับโอ้ หลังนี้ได้การแล้วครับผม อยู่บ่ โอ้บ่อยู่ครับ โอ้อยู่ครับอยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง ตัวงามครับเป็นตัวงามอยู่ ตัวงามอยู่ตัวงามอยู่ โอ้ครับมาแล้วครับผมโอ้ ตัวนี้ตัวงามอยู่ครับเนี่ย ตัวงามอยู่ครับเอ้า เสียบไปนี่ก่อน ครับผม กลับมาจังปลด ทำไปก่อนครับ ตอนนี้ก็ถือครับ เอาครับลังนี้ก็ได้การนี่แล้วครับ โอ้ครับดึงกันบิดจมเลย โอ้อยู่บ่บ่อยู่ครับ เสียดาย บ่อยู่ครับ ลังนี้ก็ดึงอีกแล้ว อยู่ไหม โอ้ครับ เหลือแต่หัวครับพ่อแม่พี่น้อง อิหยังกินเนาะครับนี่ เหลือแต่หัว ปลาคอครับเหลือแต่หัว ตัวใหญ่เติบอยู่เลยครับ ใส่กระปูว่ากินครับอีกกระปูหน่อย ลังที่เป็นจังสิ เขียดขึ้นลอยกันมาถึงฝ่าครับเดี๋ยวถึกกัดครับ เดี๋ยวปลาหลุดครับ มาอีแล้วครับหนึ่งแต้ม งามๆครับ แต้มหนึ่งงามๆเลยครับนี่ ฝนก็ยินบ่เศร้าเลยครับพ่อแม่พี่น้อง รู้สึกว่ามันจะ หนักลงเรื่อยแล้วครับ ครับ หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม ไปครับผม ขออนุญาตปลดปลากันนะครับ น้ำกำลังขึ้นมาท่วมเลยครับผม ท่วมกันแท่หน้าครับ โอ้ครับหลังนี้ครับได้การนะครับผมหลังนี้ ปลายังครับนี่ครับ ปลาอะไร โอ้ครับปลาช่อนอีกแล้วครับผม ปลาคอครับปลาคอ ปลดก่อนครับ ถือแล้วครับอีกตัวหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้องบูตัวนี้ใส่สวยอยู่ครับตัวนี้ ใส่ขึ้นมางามๆเนี่ยครับตัวหน่อย <laughs> รุ่นไข่ครับรุ่นไข่ตัวนี้ รุ่นไข่ครับ โอเคครับขออนุญาตปลดปลาแป๊บหนึ่งครับ หลังนี้ถึงอีกแล้วครับผม เป็นปลาคอ อีกแล้วครับมา ตัวที่เท่าไรล่ะครับบ่ได้นับครับตัวที่เท่าไรล่ะบ่ได้นับ เดี๋ยวค่อยไปสรุปผลงานกันอีกตอนเลี้ยวครับผม โอเคครับ ครับเป็นผลงานยามเช้าครับ กะ นี่เขียดถือว่าได้การอยู่ครับ นี่เขียดถือว่าทำงานอยู่ครับผม เขียด อีโมนะครับผม เขียดอีโม ปลาก็เขียดกับตัวซ้ำๆกันแหละครับเนี่ย ประมาณโลครับโลนิดหน่อย ใส่สีสวยอยู่ครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพอบนยามมองอยู่ทางพูนครับน้ำกำลังขึ้นครับน้ำท่วมครับ บรรยากาศยามเช้าทุ่งไร่ทุ่งนาครับผม บรรยากาศครึมๆ ฝนลิ่นๆครับผม แดดบ่ทันออกอยู่ครับ7 โมง 8 โมงละ เดี๋ยวพาไปยามมองต่อกันผมไปลุ้นต่อกันครับว่าเล่าสิถึง ปลาบ่ ครับนี่ก็เป็นปลาเบ็ดครับ เมื่อคืนก็ได้ซ้ำๆกันเนี่ยแหละครับเมื่อคืน โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นปลามองนำกันครับผม นี่ครับตัวมือเสาครับนี่ ตัวมือเสา ปลาก็เขียดกับตัวซ้ำๆกันแหละครับนี่นี่ตัวมือขึ้นครับผมตัวมือขึ้น แค่นั้น ที่ต้องให้เบิ่ง ผลประกอบการวันนี้ได้เท่าไหร่ครับ
ว้าย
นี่แหละครับผม
เต้นออกเลย เฮ้ย
เท่านี้แหละครับ
โอ้ยปืนเขายาน
แค่นี้แหละครับผมคลิปนี้